เอาละครับ ก็สวัสดี เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ ผม อยู่ในเกม The Flame and the Flood นะครับ ผมก็จะมาเล่นให้เพื่อนดูนะครับ เพราะหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเกมนี้นะครับ ผมขอแนะนำนะครับ เกมนี้ก็สนุกนะครับ สนุกมากๆเลย มันจะมีสองโหมดให้เลือก ผมก็เลือกนี้แล้วกัน ถ้าเกิดเป็นโหมด Survival เนี่ยมันยาก พวกเรามาลุยกันเลยนะครับ โอเค เรามาดูดิ มันมีอะไรบ้าง อืม ไปเลย ลุยเลย นี่มันกระเป๋าข้างต่างนะครับ สฟิง เฟเตอร์ ขนนก แคทเทล ไล่กาไป เดี๋ยววะ นี่ไง ที่เป็นหมาป่า กด spacebar ไล่ได้ เอามาให้หมดเลย นี่คีย์ลัดนะครับ นี่เหมือนเป็นตู้ไปรษณีย์ครับ ถ้าเกิดทำ quest เสร็จก็มาเอาของแล้ว ไปกันเลย จุดยากก็ตรงนี้แหละครับ มันต้องบังคับเรือ เพลงมันก็พอดีนะ เดี๋ยวให้ฟัง ถ้าไปไกลกว่านี้เนี่ย เรือมันบังคับโคตรยากอะ ภาพทำสวยนะ นี่ผมปรับภาพสุดมาแล้วนะ รถเข็นนี่สามารถกดคลิกขวาเก็บของได้นะครับ โอ้ย กดไม่ทัน ถ้ากดคลิกขวามัน มันต้องกดมากับ กด ต้องมากดคลิกซ้ายใหม่ ไม่งั้นมันจะหลุดเนี่ยผมกดให้ดู เห็นไหม ลูกศรลงเรือมันจะหายไป ผมก็เลยหล่นเมื่อกี้ มีป่ากับแคมป์ไปไหนดีวะ ไปทางนี้แล้วกัน เฮ้ย ไปทางนี้ไปทางนู้นได้ต่อ ไม่ทัน ผมจะไปแคมป์ก่อนนะครับ มีของดีกว่าป่า ข้างหน้ามีป่าอยู่ ดูซิว่าเกาะนี้มีอะไรมั่ง อันนี้ อันนี้ไลออน มีกระต่ายด้วย เดี๋ยวผมไปจับมันแล้วกัน จับมาทำกระเป๋า โอ้เมื่อกี้ฟินนะ เนี่ยฟินอีกแล้ว มีอะไรไหม ไปจับกระต่ายเลยไหมเนี่ย เรามาดูการคราฟ ต้องคาบ สโตนไนท์ก่อน ถึงจะทำกับดักกระต่ายแล้ว เอายังทำไม่ได้วะ ไหนวะ บล็อกแท็บ ไง เอาขาดเซอร์ฟิงสามมัน เกาะนี้น่าจะไม่ได้กระต่ายนะ ไปกันต่อเลย โอ้ย ไปเกาะหน้าต่อเลยนะครับ น้ำมันโคตรช้าเลย อ๋อมีซากรถด้วย หมวกใส่เลยดิ กระเทียมไม่เอานะครับ ให้เก็บไปหน่อยก็ดี นี่ไงเจอละ มันทำ นี่ไงกระต่าย ไหนลงไหน ผมไม่แน่ใจเซิร์ฟฟิงผมครบยังอะ ยังไม่ครบเลยเหรอ ซึ่งผมทำอันนี้ก็ได้นะแต่มันจับกระต่ายแค่ตัวเดียวเลย ว่าบล็อกแท็บน่าจะดีกว่า เกาะนี้เราก็ไม่ได้กระต่าย เหมือนเดิม ไปกันต่อเลย นะแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าเสียงเพลงก่อน ฟ็อก โฮโล เซเลติ้งคิด เก็บมาดิ กินกระเทียมอะไร ฮัลโหล เหรอ เก็บสิ ฟินอีกแล้ว แหลก กระต่ายไม่ออกมาแล้วล่ะมันจะมืดละ อ้าวอะไรวะเนี่ย ผมต้องเอาของมาเก็บที่เรือก่อนดีกว่า เก็บของที่เรือได้นะ ง่ายก็ move to lab move to lab move to lab move to Isop move to Isop Isop ไป แล้วกระต่ายออกมาอีกเหรอวะ นี่โอ้ยหมู ผมควรจะฆ่ามันดีไหมเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เก็บอันนี้มา มันเบอร์รี่ของดี มันเบอร์รี่นี่มันจะเพิ่มสองอย่างนะ เพิ่ม ค่าอาหารแบบ หิว กับหิวน้ำอ่ะ มันเพิ่มไปสองอย่างเลย อ่ะ ไม่ทันหรอกไปดีกว่า โอ้ยมันตามถึงนี่เลยวะ แม่งโหดวะ เนี่ยมันเพิ่มสองอย่างเลย แต่มันเพิ่มน้อยไปหน่อยว่า แพทเก่าที่มันอัพไม่ยังไม่ได้อัปเดตมันเพิ่มเยอะกว่านี้เนาะ ผมว่ามันโกงกันไป นี่ไงผมกดคลิกขวาดูเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้ของ โอ้ยข้างหน้ามีมารีน่า มารีน่า แต่ผมจะไม่เข้า ไม่มีอุปกรณ์ทำเรือซะเท่าไหร่ ผมไปแคมป์เลยแล้วกัน แคมป์บู ให้แคมป์พู โอ้ยอะไรนั่นน่ะ เขาเจออะไรสักอย่าง แล้วเขามาเล่าให้เราฟังนะครับ ฟินอีกแล้วเหรอ นี่ก็ฟินอีกแล้ว แคมป์ไฟนั่งเลย เฮ้ย ตอนแรกๆก็เจอข้าวโพดของเขา นี่ไง สร้างละ สร้างอะไรล่ะ อืม ไป ดูซิว่าบ้านหลังนี้มีอะไรนะครับ รูท โอลัมเบอร์ โอลัมเบอร์อีกแล้ว เนี่ย โอลัมเบอร์มันสามารถนำมาคราฟเนี่ย พวกอุปกรณ์เรือ เนี่ย เอาแอปเกรดเรือ เดี๋ยว รอให้ผมมีอุปกรณ์เยอะๆก่อน เดี๋ยวผมแวะให้ดู ก็น่าจะไม่มีละมั้งไปเลยแล้วกัน อ้าวแล้วครับ ค้อน Stone Hammer quest เราเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ต้อง รอให้มันมี <coughs> ไอ ตู้เนี่ย ตู้ quest อะเดี๋ยว เราจะไปรับของกัน ทำไมมืดแถววะ เกมนี้มันก็มืดกันไป ฟิวเจอร์ ตรงนี้มีแสงสว่าง นี่ไง ผมก็สามารถมารับได้ตรงนี้เลย แล้วก็รับ quest มาต่อ ไอแมนอะไรวะ นี่ไงเดี๋ยวทำเป็ด เอามาทำ โอ้ย อะไรวะเนี่ย มันเอามาทำเนื้อพิษอะ พอเราเจอหมาป่าก็เอาให้มันกินอะเดี๋ยวหมาป่าก็ตาย โอ้ยฝนตก กินน้ำเลย ละกัน กินน้ำเสร็จแล้วกรอกน้ำฝนต่อ กินกระเทียมกินกระเทียมแล้ว ไปกันเลย ไปเกาะอื่นกัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะตายตอนไหน ถ้า ผมตายก็ เล่นใหม่ดีไหมวะ ก็ต้องเล่นใหม่แล้วแหละ แต่ผมจะพยายามไม่ตายแล้วกันนะ โอ้ยอะไรข้างหน้าวะนะ โอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปทางไหนเดียว ข้างหน้านี่เป็น หมู่บ้าน อะไรวะ จำไม่ได้วะ แต่ผมจำได้มันมีข้าวโพดอะ อินเตอร์ลิงเหรอ คืออะไรวะ นี่ไง มีข้าวโพด ของดีนะเนี่ย ถ้าเจอเจอแคมป์ไฟนี่ ทำของกินนี่ดีมากเลย อ้าว ขนนก นี่อะไรวะเนี่ย not not and bolt เอาก่อนดิ ก็กินแล้วนะ กินไปให้หมดเลย อ๋อนี่ให้อีศพกันนะ อันนี้ก็อีศพเออ นี่เก็บไว้ โอ้เกือบผิด น้ำนี่กินไปเลย ไอ้อีกาบ้า รำคาญมัน โอ้ยแสงสะท้อนแสบตา ชิบหายแล้วผมเล่นตอนกลางคืนด้วย อืมตรงนี้มีรถบัส เงี้ยผมจับกระต่ายละล่อกระต่ายเข้ารูกัน อะไรวะรูละตัวเหรองั้นเอารูนี้แล้วกัน ผมจะบอกสเต็ปการล่ากระต่ายไปไกลกันให้มันโผล่มา โผล่ขึ้นมาดิ มันได้ลงตรงนี้วะ ลงดิ อ้าวมันไม่ขึ้นมาวะ อ๋อ ไปล่อตัวนี้ไปไป นี่ไงติดละ ออกมานี่เจ้ากระต่ายน้อย มันลงรูนี้ใช่ไหม โอ้ยชิบหายแล้วอุณหภูมิผมลด แต่ ไม่มีอะไรมั้ง รอให้มันออกมาก่อนนะครับ ออกมาเลยออกมา ให้มันออกมาตรงเมาส์เนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวมันนี่หนามาละ เก็บไม่ได้ละพังละ ขั้นต่อไป ฆ่ากระต่ายครับ แล้วก็เอาหนังมันมา มาทำเป็นกระเป๋า นี่เต็มพอดีเลย เอ้ามันก็ไม่เต็มด้วยว่ะ อ๋อ มันจะมีเนื้อมาด้วย นี่ไง ผมก็จะมาทำ เพราะกระเป๋า มันตันยี่สิบแปดช่อง ตอนนู่นเลยเต็มกี่ช่องก็ได้ ผมจำได้เลย ผมนี่คราฟมันแหละ ของเก็บ เก็บได้ทุกอย่างในเกมอะ ฟินอีกแล้วเหรอ เฮ้ยผมควรจะไปนอนก่อนดีไหมวะ น่าจะดีนะ ไปเกาะต่อไปก่อน เนี่ยผมจะตายเพราะอย่างเงี้ยแหละ ไปไปเลยเข้าไปเกาะต่อไปกัน ร้อยเมตร แปลว่าหายเปียกแล้วนะครับ เนี่ยอุณหภูมิขึ้นมาเลย มารีน่า ยังไม่ได้ลาชิเมติกเลย ลาชิเมติกนี่สำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันต้องใช้ทุกอันเลย แล้วผมยังไม่มีเลย ผมไม่รู้ผมมาทำไมเนี่ย ก็ไปสิครับ ทางเยอะทางนี้กัน โอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย บ้านชนก้อนหิน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ไปดิ ทางทำไมทางนี้มันยากแล้ววะ ชิบหายละ โอ้ยนั่นไงกูว่าละ อ้าวเขตสองแล้ว มันจะเริ่มบังคับยากเลยดูดิ ดูน้ำเชี่ยวเลย แล้วผมจะรอดไหมเนี่ย ไปทางนี้ดิ ก็ spacebar นะ ที่มันเลยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ย เนี่ย กด spacebar โอ้ย ไปตรงนู้นดิ เฮ้ย ไม่น่าเพลินเลย ไปแคมป์ก็ได้ แคมป์น่าจะไม่ทัน ไปป่าเถอะ ข้างหน้ามีป่า เหมือนกัน นี่ไง ตู้อีกแล้ว ทำเสร็จไหมวะยังรับ quest Torch อะไรวะ คราฟกระเป๋า เพิ่งคราฟไปเมื่อกี้เองนะ นี่อะไรวะนะ ผมควรจะนอนนะดูดิ มันเหลือน้อยมากเลย ถ้าไม่มีที่นอนผมก่อแคมป์ไฟนอนละ เฮ้ยหมู นี่ไง อยู่ข้างหน้ากูเลย ไปเกาะอื่นดีวะ หมูมันก่อกวน เดี๋ยวเดินไปเดินมาเดี๋ยวมันก็เลิกตามเอง เลิกตามละ สร้างแคมป์ไฟเลย อืม ผมมีเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังอะ แบบ เนี่ยผมปิดเทอมเนี่ย แบบผมไปเข้าค่ายมาอะไรเงี้ย แล้ว ตั้งแต่ผมเรียนปีเนี้ยมา ผมไม่เคย นึกถึงเรื่องผีเลยนะ แต่พอไปเข้าค่ายอะ ไอ้พวกผู้หญิงมันไม่รู้มันคุยเรื่องอะไรกันอะ มันบอกว่ามันเห็นผีไง ที่จริงผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็ไปถามหัวหน้าห้องมัน มันก็บอกว่าพวกมันน่ะเห็นผีกัน ผมว่าเอาชิบหายละ กู กูไม่ได้คิดเรื่องผีมานานมากแล้ว แล้วต้องมาคิดเรื่อง ผีตอนเข้าค่าย ผมว่า โอ้โห สุดยอดเลย ตอนนั้น ผมนี่ไม่ได้อาบน้ำเลยคืนนั้น ที่จริงไม่ได้อาบน้ำเพราะกลัวผีแม่งคนเยอะเกิน ห้องน้ำแม่งมีแค่ห้องเดียว เออ ผมหิวนี่วะ ไอ้นี่แม่งกินไม่ได้ หน่อยน่าจะเอาไปทอดวะ ช่างมันเถอะ เฮ้ย อีศพเลย น้ำ เอานี่ไปไว้อีศพ พอไป ผมจะไปอีกสักเกาะหนึ่งแล้วก็พอแล้วนะ โอเค ไปป่านู้นเลย โอ้ย เช้าแล้ว ผมไม่อ่าน quest ก่อนไปก่อนดีกว่าไอ้มดแดง มดแดงโดนนี่เจ็บนะ ใครเคยโดนมดคันไฟกัดมั้ง เจ็บชิบหาย แล้วผมจะไปเอากล่องนี้ไงวะเนี่ย เพราะว่านี่ไง ไม่ได้แล้ว ต้องเป็นเนตแล้ว มีแอลกอฮอล์วะ ไม่มี แอลกอฮอล์นี่ ผมจำได้นะ เริ่มเกมครั้งเนี้ย มันไม่ค่อยดีเลยวะ ตอนแรกนี่ ผมเริ่มเกมมา ผมจะเจอแบบต้นข้าวโพดอะไรพวกนี้แหละ แบบไปเกาะที่สองผมก็ได้กระเป๋าแล้ว นี่เกาะที่อะไรไม่รู้อะผมเพิ่งได้เพิ่งมาได้กระเป๋าเองอะ ผมก็จะจับกระต่าย อ้าวไม่มีเคสเทลอีก เนี่ยป่านนี้ผมได้กระเป๋ามาแล้วเนี่ย แต่มันเริ่มต้นไม่ค่อยดีเลย ผมก็จะพยายามแล้วกัน เอาละก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย